ค่ะพี่เป็นเสื้อลูกไม้นะลูกไม้อย่างดีค่ะพี่ลูกไม้เนื้อไม่สากและเนื้อผ้าไม่คันนะแล้วก็ซับในทั้งตัวให้อย่างดีนะคะส่วนด้านหลังก็เป็นลูกไม้สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่แขนนะพี่ใส่สบายไม่ต้องกลัวเลยค่ะงานเป็นของสาวอวบนะตัวนี้นะคะช่วงคอเขาจะแต่งเป็นขอบแบบเป็นลูกไม้แบบนี้ให้ด้วยนะคะงานเป็นคอกลมนะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะพี่อกหน้าผ้า48นิ้วค่ะพี่ความยาวเสื้ออยู่ที่25นิ้วนะเป็น free size นะคะพี่มีไซส์เดียวแนะนำอกตั้งแต่38ขึ้นไปค่ะพี่ไซส์สวยจะอกเล็กกว่านี้พี่ก็ใส่ได้นะคะตัวนี้เขาเป็น feel ใส่สบายๆรุ่นนี้ขอจัดพิเศษให้พี่นะเอาไปใส่ได้เลยค่ะพี่229เท่านั้นกับงานตัวนี้นะคะให้โปรพิเศษเลย229เท่านั้นค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่จะสั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอบคุณเข้าใจค่ะพี่เราไลฟ์อยู่กับแสงนะสีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอบคุณเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสตรงนี้ขึ้นไว้ให้ด้วยค่ะพี่เวลาพี่จะสั่งย้อนหลังนะพี่บอกรหัสและตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะพี่ตัวนี้นะลายเขาเป็นแบบนี้อกหน้าผ้า48นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่25นิ้วค่ะ229บาทเท่านั้นเป็นผ้าลูกไม้อย่างดีเลยนะคะพี่ทั้งหน้าและหลังอย่างดีค่ะสีดำนะสีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะพี่แนะนำเลยขาวดำรีบเก็บก่อนเลยนะคะขาวดำขายดีมากๆและของเราไม่ได้บวกเพิ่มลูกค้าสีนี้นะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะตัวนี้จะเป็นสีม่วงนะ สีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีส้มนะคะพี่ตัวนี้นะ ตัวนี้จะพิมพ์ว่าสีโอรสค่ะลูกค้าขอโทษนะคะพี่ตัวนี้จะเรียกว่าสีโอรสนะอกหน้าผ้าค่ะพี่48นิ้วนะความยาวเสื้ออยู่ที่25นิ้วสีโอรสนะคะพี่ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีชมพูนะคะพี่ตัวนี้จะเรียกว่าสีชมพูนะ สีต่อไปถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีส้มชานะคะลูกค้าตัวนี้จะเรียกว่าส้มชานะถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะตัวนี้จะเรียกว่าสีส้มหวานนะคะอกหน้าผ้า48ความยาวเสื้ออยู่ที่25นิ้วค่ะอกตั้งแต่38ขึ้นไปใส่สวยค่ะพี่อกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะพี่สีต่อไปค่ะถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกะปินะคะตัวนี้จะเป็นสีกะปิค่ะและสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีแดงตุ่นๆนะพี่มันจะมีความอุ้มบานเย็นนิดๆนะสำหรับแม่ค้าขอคนเข้าใจและรับได้นะคะตัวนี้เรียกว่าสีแดงตุ่นๆนะจัดให้พี่เลยค่ะ229บาทเท่านั้นค่ะพี่ค่าส่ง29บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะพี่รุ่นนี้นะคะเป็นเสื้อลูกไม้ผ้าดีมากๆเลยบอกอยากให้เก็บได้เลยค่ะลูกค้างานสวยมากๆเลยลูกไม้ทั้งหน้าและหลังอย่างดีนะอกหน้าผ้า48นิ้วความยาวเสื้อ25นิ้วค่ะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงตุ่นๆนะคะพี่ตัวนี้นะ แดงตุ่นค่ะพี่สีนี้จะเป็นสีกะปินะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกะปินะคะ จะไล่สีกลับไปให้ดูนะคะพี่สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะ งานสวยมากๆลูกค้าหนูแนะนำให้เก็บได้เลยนะคะตัวนี้ สีนี้จะเป็นสีส้ม ส้มหวานนะคะลูกค้าดูดีๆนะตัวนี้ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าส้มหวานนะ ส้มหวานนะคะถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าส้มชานะคะลูกค้าดูดีๆนะ เวลาสั่งพี่พิมพ์ดีๆนะแล้วพี่จะได้ของตรงแบบเลยนะคะสีนี้ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีชมพูนะคะลูกค้าตัวนี้จะเป็นชมพูค่ะ สีต่อไปถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีโอรสนะคะตัวนี้นะอกหน้าผา48 นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่25 นิ้วค่ะ โอรสนะคะถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะลูกค้าตัวนี้พิมพ์ดีๆนะสีม่วงนะจะได้ตัวนี้นะคะ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีขาวเก็บได้เลยนะลูกค้าหนูแนะนำมากๆเลยสีขาวดำรีบเก็บก่อนเลยนะคะแล้วก็สีสุดท้ายค่ะถ้าจะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำจัดพิเศษให้พี่เลย229 บาทเท่านั้นค่ะ